เดียวไป
น่ารัก ขอแกล้งอะไรหน่อย อุ้ยอุ้ยพ่อไปแล้วพ่อมันเลยแล้ว พ่อมันไป
พ่อมที่ไหนแม่มันนมอะ
ไม่ไม่ไม่รู้แม่มันไปไหนแล้ว
น่ารักจังเลย
แม่น่าน่าจะหาอาหารให้ลูกอยู่
น้องนี่นี่นอนนี่
<laughs> ยังไม่ตื่นอีก
กินข้าวนะเออ ลูกน้องบัวบายลูกผัวมันอ่ะ
โอ้ไม่เป็นไรลูก
ร้องร้องไปหาน้องเลย บอกน้องอย่าร้อง
โอ้ไม่เป็นไรน้องน้อง ไม่ต้องร้องลูก
ไม่ต้องร้องลูก
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ต้องร้องลูก น้องร้องหาแม่แล้ว